นี่คือบัลลังก์แห่งความฝัน มวยปูนเสือครั้งที่ 15 ประจำปี 2558 เมื่อสองเพชรงามของวงการมวยไทยโคจรมาพบกัน ในมวยรอบปูนเสือครั้งที่ 15 รอบ 8 คนสุดท้าย ไฟท์ที่ 1 ยอดเพชรแป๋งกองปราบปะทะหยกเพชร ส.ยิ่งเจริญฟาร์ม ยอดเพชรแป๋งกองปราบ นักมวยลูกอีสานฝีมือดี เขามาขึ้นเวทีนี้พร้อมความมั่นใจว่าอย่างไรเสียชัยชนะในไฟต์แรกต้องเอามาครองให้ได้
ตอนนี้ใกล้จะชกแล้ว มั่นใจ
มั่นใจครับก็ชนะก็เข้ารอบลึกไปต่อครับ ต้องเป็นแชมป์ไม่ได้ครับ
ทางด้านหยกเพชร ส.ยิ่งเจริญฟาร์มก็เป็นนักมวยลูกอีสานเช่นเดียวกันฝีมือไม่ธรรมดาลีลาดีเตะต่อยหนักไอเด็ดอยู่ที่ลูกเข่าที่หนักหน่วงหยกเพชรก็มั่นใจว่าต้องลงจากเวทีไปในฐานะผู้ชนะ
เคยชกกันมาตั้งแต่หัดใหม่ไม่กลัวครับชกครั้งนี้ก็พร้อม 100% ครับถ้าชนะตัวนี้ก็เหมือนได้แชมป์ครับ
พบกับความตื่นเต้นและเร้าใจ
ทั้งคู่เป็นมวยเข่าฝีมือคู่ขี้สูสีเป็นศึกเพชรตัดเพชรที่ดวลหมัดแลกแข้งกันจนครบ 5 ยก ผลปรากฏว่า ยอดเพชรใช้ประสบการณ์และความคมของเข่าเฉือนเอาชนะคะแนนหยกเพชรไปแบบสะใจคนดู ติดตามความเคลื่อนไหวของนักมวยพร้อมไฮไลท์การชกมวยรอบปูนเสือครั้งที่ 15 ได้ทางแฟนเพจบัลลังก์ฝันคนพลังเสือ